ถ้าใครตามข่าวอยู่นะครับ คุณน่าจะรู้ว่าช่วงนี้ข่าวของ Intel Gen 14 เนี่ยเยอะมากๆเลยนะ เพราะว่ามันเป็นปลายช่วงของ Gen 13กำลังจะเข้า Gen 14 อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ แต่ว่าข่าวที่ได้รับมาเนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ตั้งแต่อย่างแรกเลยก็คือเรื่องประสิทธิภาพที่โดยรวมแล้วดีขึ้นแบบ 3% 5%แค่นั้น เพราะว่าหลักๆเขาเนี่ยไอ Gen 14 เนี่ยมันก็เปรียบเสมือน Raptor Lake Refresh ที่มีการเอาตัวปัจจุบันเข้ามาเพิ่มค่า clock เข้าไปนิดหน่อยนะครับสำหรับตัว i5 และ i9 มีแค่ตัว i7 อย่างเดียวที่เพิ่ม e-core เข้ามา และที่ผมพูดถึงตรงนี้เป็นแค่ CPU รหัส K เท่านั้นนะครับ ไม่ K ยังไม่รู้สเปคเลยนะครับ ประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น 3% 5%แต่ว่าไอ้ข่าวที่มันแย่จริงเนี่ยคือราคานะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยแว่วออกมาว่าจะเพิ่มขึ้นถึง 15%โดยเฉลี่ยเลยทีเดียวนะครับ แต่วันนี้ฮะมีอะไรที่ดูแย่กว่านั้นมาเล่าให้ฟังนะครับ อย่างที่ทุกคนทราบนะครับ ตั้งแต่ Intel Gen 12 เป็นต้นมาเนี่ยผมรู้สึกว่า คือไม่ใช่แค่ CPU แพงละเมนบอร์ดแม่งก็แพงมากเลยอ่ะแบบคืออะไรอ่ะมาจากไหนเนี่ยตั้งแต่ตอนแรกๆนะตอนก่อนนั้นนะ Intel Gen 10 Gen 11 นะครับเราได้เห็นเมนบอร์ดแบบโอเค 7,000 8,000 ได้ฟีเจอร์ที่ค่อนข้างจะครบแล้วนะครับแต่ว่าพอเป็น Gen 12 13 ขึ้นมาเนี่ย 7,000 8,000 คุณอาจจะได้ฮะเมนบอร์ดล้นๆที่เป็นชิปเซ็ต Z อะไรอย่างงี้ถ้าอยากได้ครบๆจริงๆเนี่ยต้องได้หมื่นกว่าบาทขึ้นไปนะครับซึ่งหมื่นกว่าบาทในยุคของ Gen 10 Gen 11 เนี่ยคือมันจะได้เมนบอร์ดแบบเกือบ top สุดแล้วก็ว่าได้ฟีเจอร์เต็มสุดในยุคนั้นหมื่นกลางๆได้แล้วแต่เดี๋ยวนี้หมื่นกลางๆคุณจะได้แค่เมนบอร์ดที่ ก็ฟีเจอร์โอเคแล้วกันไม่น่าด่าอะไรอย่างนี้ว่าอย่างนี้ก็ได้นะครับและ Gen 14 นะครับก็จะมาในแผนเดียวกันนะครับตั้งแต่ CPU Hybrid ขึ้นมาเนี่ยมันแพงขึ้นทุกรุ่นนะครับตอนนี้ Gen 14 ได้ข่าวมาว่าจะแพงขึ้นอีก 15% เหมือนกันฮะและข้อมูลนี้ผมเอามาจากไหนนะครับเป็น Official หลุดเจ้าเดิมนะครับจากก่อนหน้านี้เรื่องประสิทธิภาพที่บอกว่าแรงขึ้นประมาณ 3% 5% อย่างนี้ใช่ไหมก็เป็น slide presentation หลุดของแบรนด์ MSI นะครับและตอนนี้ไอราคาเมนบอร์ดที่หลุดออกมาเนี่ยก็เป็นราคาเมนบอร์ดที่หลุดของทาง MSI อีกเช่นเดียวกันนะครับโดยตรงนี้มันจะเป็น MSRP หรือว่า Manufacturer Suggested Retail Price ก็คือราคาวางจำหน่ายนะครับโดยที่จะเป็นตระกูล Max ลงท้ายนะครับตระกูล Max เนี่ยมันก็คือเมนบอร์ด Z790 ที่ refresh มาสำหรับการใช้งานของ Intel Gen 14 นั่นเองนะครับ โดยที่มีคำว่า Max ต่อมาก็แปลว่าต้องมีฟีเจอร์ที่เพิ่มเติมเข้ามาเป็นรุ่นที่บนขึ้นกว่าเดิมนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ feedback คนที่เน้นความคุ้มค่าคงไม่ได้สนใจแล้วนะ อย่างตัวบนสุดเนี่ยไอ้ Z790 Godlike Max เนี่ยฮะอยู่ที่ 1,299 US ดอลลาร์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเมนบอร์ดตระกูลบนนะคือ MEG นะครับสำหรับแบรนด์ MSI เองเนี่ยเขาจะมีเมนบอร์ดอยู่หลาย segment นะครับก็คือ MEG อันนี้เป็น MSI Enthusiast Gaming นะครับเป็นรุ่นบนสุดนะครับแล้วก็ MSI MPG ก็เป็น Performance นะครับอันนี้เป็นรุ่นกลางนะครับส่วน MAG เป็น Arsenal นะครับก็จะเป็นรุ่นที่เน้นความคุ้มค่าในส่วนตลาด gaming นะครับแต่ก็อย่างที่เห็นนะฮะตัวบนเนี่ยไอตัว Godlike ที่มันเป็นบอร์ดเทพที่สุดเนี่ยมันแพงอยู่แล้วนะครับพอมาเป็น Godlike Max ขึ้นมาเนี่ยก็เพิ่มราคาขึ้นอีกประมาณ100 US ดอลลาร์นะครับส่วนตัวต่อมานะครับไอ Z790 Ace Max เนี่ยฮะราคา 199 US ดอลลาร์นะครับ ตัวนี้แพงกว่าตัวไม่ Max เกือบ 15% เลยนะครับ ส่วนตัวอื่นๆนะก็จะมีการปรับราคาขึ้นเฉลี่ยประมาณ 5-15% ทั้งหมดนะครับ เป็นไงฮะ ช็อกไหมฮะ เมนบอร์ดที่เกิดมาคู่กับ Intel Gen 14 ราคาเปิดตัวประมาณนี้แหละฮะ ไอ้ 1,300 เหรียญเนี่ยช็อกเลยนะครับ เทียบกับราคาคอม mid-end บางตัวทั้งเครื่องได้เลยเหมือนกันนะครับ แต่ก็ราคาขึ้นก็แปลว่าฟีเจอร์ต้องเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ไม่งั้นจะมาเพิ่มราคาอย่างเดียวก็น่าด่าใช่ไหมอันนี้ก็มีฟีเจอร์ใหม่ที่เข้ามานะครับ อย่างแรกเลยก็คือ Native นะครับ รองรับ processor Gen 14 โดยไม่ต้อง Flash BIOS อะไรเพิ่มเติมนะครับ และต่อมานะครับก็จะเป็น Wi-Fi 7 นะครับ Wi-Fi 7 เป็นมาตรฐานใหม่นะครับ มีพอร์ต LAN 5G นะครับ ภาคจ่ายไฟที่อลังมากขึ้นนะครับ ก็ฟังว่าดูแบบน่าหดหู่นะจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ Gen 12 13 ขึ้นมาเนี่ยก็จะเห็นว่าเมนบอร์ดทุกตัวคือมึงอัปเกรดอะไรอย่างแรกอัปเกรดภาคจ่ายไฟอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรเพราะว่า CPU มันกินไฟมากขึ้นไม่รู้จะทำอะไรแล้วใช่ไหมสถาปัตยกรรมเดิมๆจะอัปเกรดอะไรก็ไม่รู้ก็ เพิ่ม power limit เข้าไปแล้วกันให้มันกินไฟมากขึ้น แล้วก็เพิ่มความร้อนให้มันปล่อยความร้อนออกมาได้มากขึ้นโอเคแรงขึ้นนะครับเป็นวิธีอัปเกรดที่ผมรู้สึกว่ามันสิ้นคิดมากนะครับเพราะว่าการอัปเกรดที่ดีเนี่ยควรจะเป็นการอัปเกรดแบบ efficiency นะครับก็คือประสิทธิภาพต่อพลังงานที่ดีขึ้นนะครับสมมุติว่าแรงเท่าเดิมเนี่ยมันก็ต้องกินไฟน้อยลงใช่ไหมหรือว่าถ้าจะให้กินไฟเท่าเดิมมันก็ต้องแรงมากขึ้นนะครับอันนี้คือ efficiency ที่ดีนะครับแต่ว่าตั้งแต่ Gen 12 Gen 13 Gen 14 เป็นต้นมาเนี่ยคือ โครงสร้างเดิมนะโอเคจ่ายไฟให้เยอะขึ้นร้อนขึ้นก็แรงขึ้นแค่นั้นนะครับไม่ได้มีอะไรน่าสนใจจึงทำให้เมนบอร์ดแต่ละตัวเนี่ยต้องมีภาคจ่ายไฟที่อลังการขึ้นมาทุก gen นะครับและ Gen 14 นี้ก็จะมีภาคจ่ายไฟที่อลังการขึ้นมาอีกเช่นเดียวกันนะครับและต่อมาการรองรับ Memory ก็จะมี bus ที่สูงขึ้นเช่นกันนะครับอันนี้ก็เป็น DDR5 -7600 ภายใต้เทคโนโลยี Memory Boost นะครับและก็ในส่วนของ Heatsink M.2 อะไรอย่างนี้ก็ทำให้มันดูอลังการมากขึ้นก็อย่างที่บอกไปของมันมีแค่นี้เราก็ต้องทำให้มันดูอลังมากกว่าเดิมนะครับโดยที่ตรงนี้จะใช้ Heatsink M.2 Frozr แบบแม่เหล็กนะครับและนอกจากนั้นก็จะมีพอร์ตการเชื่อมต่อ USB 4 ที่รองรับ PD 100 วัตต์มาให้ในตัว bundle ด้วยเช่นเดียวกันฮะก่อนจะไปสรุปกันนะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ ก็เนี่ยครับผมถึงบอกไงฮะผมรู้สึกว่าตลาด IT Component ตอนนี้มันเป็นอะไรที่รู้สึกตันมากๆเลยนะครับเพราะว่าการอัปเกรดเนี่ยมันเป็นการอัปเกรดแบบแนวโบราณโบราณก็คือยัดไฟมากขึ้นนะครับเมนบอร์ดก็โอเคมันไม่รู้จะใส่อะไรเพิ่มแล้วก็ใส่ sink เป็นแม่เหล็กเข้าไปแล้วกันหรือว่าโอเคไปใส่การ์ด USB 4 เข้ามาโอเคมี Wi-Fi 7 เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ไม่ใช่ทุกคนที่ต้องใช้นะครับก็เป็นการอัปเกรดฟีเจอร์ตามมาตรฐานในยุคสมัยขึ้นไปเฉยๆนะครับแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยด้วยราคาที่เพิ่มขึ้น 15% เนี่ยถ้าเป็นราคาออกมาอย่างเงี้ยจริงๆนะครับผมก็รู้สึกว่า น่าจะยากนะสมัยก่อนประกอบคอมเราไม่ได้คิดเยอะขนาดนี้เดี๋ยวนี้พอแต่ละตัวออกมาเนี่ยถ้าเราอยากได้ตัวท็อปเนี่ยราคามันแทบจะเท่ารถเก๋งมือ 2 คันหนึ่งแล้วก็ว่าได้นะครับหรือว่าเผลอๆอาจจะรถเก๋งมือหนึ่งเลยก็ได้นะถ้าคุณใส่การ์ดจอเทพด้วยเมนบอร์ดเทพ CPU เทพ power เทพทุกอย่างเทพหมดเนี่ยรถเก๋งมือหนึ่งก็อาจจะมีให้เห็นเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า ตราบใดที่มันยังเป็น LGA 1700 อยู่เนี่ย แล้วคุณอยากจะใช้ Gen 14 จริงๆเนี่ย คุณก็อาจจะไปอัพเฟิร์มแวร์อัพ BIOS ให้กับไอตัว Z ตัวเก่าๆ ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ และต่อมานะครับก็คืออันนี้ที่ผมพูดไปเนี่ยมันเป็นเมนบอร์ดใน segment บนนะที่บอกว่าแพง ถ้าคุณอยากได้ segment ราคาประหยัดมันก็แน่นอนนะครับ มี B มี H อะไรอย่างนี้นะครับที่อาจจะเปิดตัวตามมาทีหลัง แต่ว่าจะเข้าประเทศไทยรุ่นไหนบ้าง อันนี้เราก็ยังไม่รู้นะครับ เพียงแค่ว่าการเปิดตัวเมนบอร์ดรุ่นใหม่เนี่ยมันจะมาพร้อมกับไอ Intel รหัส K Series ซึ่งก็เป็นอย่างนี้ตลอดนะครับ เวลาเขาเปิดตัวเขาเปิดตัว CPU รหัสลงท้าย K แล้วก็เป็นบอร์ดรหัส Z มาก่อน ประมาณว่าถ้าใครอยากจะใช้โปรเซสเซอร์รุ่นใหม่ล่าสุดเมนบอร์ดรุ่นใหม่ล่าสุด คุณก็ต้องซื้อตัวบนนะครับ ส่วนตัวที่มันไม่ K ไม่ Z เนี่ยครับก็จะตามมาในช่วงต้นปีหน้า เพราะฉะนั้นใครเก็บตังค์อยู่ตอนนี้ก็เก็บตังค์รอได้เลยนะครับ ถึงเวลาออกมาแล้วอาจจะไปซื้อ Gen 13 ซื้อ Gen 12 หรือว่าซื้อ AMD ก็ได้นะ ถ้าไอตัว Gen 14เนี่ยราคามันแย่มาก